สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อ้อยกินแซบเด้อจ้า มื้อนี้มากินตะลิงปิงกับบักม่วงจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้
เนี่ยเขามาตาม
วิธีเฮ็ดงานเพิ่นเอาตะลิงปิงมาให้กิน
ตามหารหัสเนี่ย
โอ้ย อยากกินน้ำลายแตกซัวซัวซัว เพิ่นฝานให้กินบ่อยๆ เนาะ แม่อ้อยก็ได้บักม่วงมาแจมกับเพิ่น
แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ข้อยก็ตุ้ยเอา ตุ้ยเอาเลย
มันเปลี่ยนรหัส
ผู้ใด
มันเปลี่ยนบัตรให้
อยากส่วงๆ เนาะจ้ะ ก็เอาบักม่วงเปรี้ยวกินตะลิงปิงนำกัน
คนมีเครดิต
คนมีหนี้นี่แหละ
เขาเจ้าบอกว่า
ไอ้หนึ่งเพิ่งหมดไป
บ่เปรี้ยวติ บ่เปรี้ยวติแม่อ้อย
อัดยังไงวะ
แม่อ้อยบ่ได้เปรี้ยวเลยตอนแรกๆ คำแรกบ่เปรี้ยวดอกจ้ะ
กิมมิคคือหน้าตา
คำสองคำสามมาเท่านั้นล่ะ โอ้
อารมณ์แกยังไม่ได้เลยเนี่ยอ้อย เอา
ตาส่วง
ได้
กินละส่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามบ่ายคันได้
ฮัลโหล
ของเปรี้ยวๆ ของมักจังซี้ โอ้ย แซ่บ ลืมเบิ่งตา เบิ่งตาเด้อ เปรี้ยวคัก ตาดีตาปิ้นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ แกต้องทำได้
บ่เปรี้ยวเท่าใด เบิ่งจากตาก็ฮู้จ้ะ บ่เปรี้ยวจ้ะ คำแรกๆ ก็สิบ่เท่าใดจ้ะ แต่กินไปโดนๆ เบิ่งตาจ้ะ
ไม่ไหว
เฮ้ย น้ำตาก็สิแตกเลย
แต่ละอันนะ
กินไปก็เข็ดแข้วงุยงุยไป อุ้ย เข็ดแข้วสับๆๆ นี่แหละเพิ่น
โอ้ย
โอ้ย เบิ่ง
ชิ้นใหญ่เลย
เบิ่งจากหน้าเด้อจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง
ไข่ห้อยเปรี้ยวนี่
พูดแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่เปรี้ยวจ้า กินตะลิงปิง กินตะลิงปิงจังได๋บ่เปรี้ยว
สีไหนไม่เปรี้ยวดี
กินจังซี่ล่ะจ้ะ กิน
เป็นไง ฉันบอกแกแล้ว
ตุ้ยเอาน้ำพริกหลายๆ จ้ะ
เอาไม่
ตุ้ยเอาพริกหลายๆ จ้ะนะ คันใส่พริกหน่อยก็สิเปรี้ยว
เปรี้ยวเข้ม
คันใส่
เปรี้ยวน้อยกว่า
พริกจิ้มหลายก็
ไม่ เพราะเมื่อกี้
รสเปรี้ยวลงหน่อยจ้ะ
เยอะ มันก็เลยเปรี้ยวน้อยกว่า
ต้องตักเยอะ
เนี่ย
ไม่ตักเยอะไม่ได้เลย
เข็ดแข้วนำแม่อ้อยบ่จ้ะ
บัตรอะ ผมขอให้เขาส่งมานี่แล้วแต่รหัส
เบิ่งจ้ะ
ส่งไปที่สำ
เอาไปเลย
ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ สำหรับผู้ที่กดติดตามแม่อ้อย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
บัตรส่งมานี่อีก
แม่อ้อยเฮ็ดคลิปโดนๆ มาให้เบิ่งเทื่อหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดซุมื้อจ้ะ บ่ค่อยมีเวลาสอนหนังสือเด็กน้อย
รูดเพลินเลยนะ
ไม่ใช่แค่หน้าบดที่ใช่คน
จั่งซี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ทอดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ครู บ่ค่อยมีเวลาดอกจ้ะ
เปรี้ยวเลยอะ
เราเก้าอี้ปั้ม
กินบักม่วง อันนี้ก็สิเป็นยามพักเที่ยงจ้ะแม่อ้อยก็สิมากินกับ
ข้างล่าง ตรงตีนอะ
หมู่อยู่เฮ็ดงาน อยู่หม้องเฮ็ดงาน กินนำกัน
หมดเลยเนาะ ก็เขาผสมน้ำให้เราใช้เราก็บีบเพลินเลยเอ๊ะ
ถามว่าแม่อ้อยกินเบิดบ่ ก็เบิดอยู่เดะล่ะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็มาตรง
ถามว่าเปรี้ยวคักบ่
เหลวเวลา
ระดับแม่อ้อยแม่อ้อยมักเปรี้ยวอยู่แล้วจ้ะ
ไม่ได้ถามมันเลยโฟมันจะมาเอาเองหรือว่าจะให้เอาไปให้ของด้วยให้มันแล้วถามไม่เสร็จเลย
ผู้อื่นก็สิเปรี้ยวคัก แต่ว่าแม่อ้อยก็
เดี๋ยวอันนี้
บ่ได้เปรี้ยว
ป้าบอกว่าเขาให้ซื้อเป็นขวดน้อยไว้ค่ะก็เลยไม่
หลายเท่าใดถามว่าเปรี้ยวบ่ เปรี้ยวอยู่นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเปรี้ยวในระดับที่แม่อ้อย
พี่ไม่เคลียร์ก็อาร์ตอาร์ตพี่พี่ฝน
รับได้
เดือนละสี่ห้า
ผู้ใดชมคลิปฝาก
อ้าวเจ้าของงาน
ขวด
กดไลค์
อาคาร
ฝากคอมเมนต์ให้แม่อ้อยด้วยจ้ะ อยากให้แม่อ้อยกินหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่หนูงงวันนั้นนะแบบ แล้วมันมาขอถุง
ถ้าพี่บอกพอแล้วต่อไปพี่ก็ใช้แฟบตีล้างเลยกันนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแม่อ้อยแหน่เด้อจ้า แม่อ้อยอยากให้ผู้ติดตามเพิ่ม
แต่ว่า
แล้วพี่นั้นเขาขอถุงดำ
ขึ้นขอบคุณหลายๆจ้
ไม่รู้
ขอถุงดำ
า